เสร็จไหมนี่
โอ้
<laughs>
เกือบ20 ตารางเมตรเลย
ครับ
เกือบ20 ตารางเมตรเลย
พอ
ลองดู9 9 3เท่าไหร่
เกินแล้ว
90เท่าไหร่93เท่าไหร่92ก็18ไปแล้ว ไม่ใช่20ไหม เกือบ30 ตารางเมตรนะ พยายามเต็มที่ สุดๆผมก็ดูง่ายกว่าอันก่อนนู้น
อยู่ที่คน อยู่ที่คนผสมปูนด้วยวะ
อ่ะ อ๋อ คนผสมปูนแล้วกันขั้นอยู่ แล้วมันให้กว่าอันเก่าด้วยอันเก่ามันปูนมันไหลมันบ่ไหล
อันนี้ใช้ปุ๋ยสองเอ้ยปุ๋ยนะ <laughs> ปูนสองระบบ
แม่ครับ
ปูนกาวกับปูนขี้หนูครับ
ไอ้ปูนกาวเลยไม่ดีบางๆเลยเพราะมันเกาะ
โอ้ กรรมกรนี่กินอีกแล้ว
ใช้พลังงานเยอะหน่อย
กรรมกรนี่กินอย่างเดียวเลย โอ้
ช่วยไหมพี่ มาช่วยไหม
เกือบเสร็จแล้วครับ อ๋อต้องใส่ปูนกาวก่อน
ผมช่วยให้มันช่วยยึดสักหน่อยครับบางๆมันช่วยยึดกาวไอ้กระเบื้องข้างล่าง
ใส่ปูนกาวข้างล่าง
ครับถ้าเป็น ปูนธรรมดาไม่มีกระเบื้องก็ไม่ใส่ละข้างล่าง ผมช่วยให้มันช่วยหน่อย ส่วนมากเขาถ้าปูไม่มีกระเบื้องเขาก็ไม่ใส่กันหรอกเขาก็ใส่แค่แผ่นกระเบื้อง
ครับ
ตัวนี้ผมอาศัยว่าให้เขาช่วยเกาะกระเบื้องหน่อย ก็ช่วยหน่อยช่วยหน่อยอะไรประมาณนี้
เน้นๆนะกระเบื้องนะ
ให้เขาช่วยกระเบื้องหน่อย
กระเบื้องตรงนี้
ดู ปูนขี้เป็ด ปูนขี้หนูครับ เอ๊แบบใดวะนี่ เพิ่งเคยเห็นนะนี่ เราเคยเห็นไหม
อาจจะเปียกก็ไม่เปียก
เคยเห็นไหมเรา เคยเห็นไหมจ๊ะ
เคย ใครเคยเห็นเคยผสมกัน
ปูนแบบนี้ <laughs> ปูนแห้ง
ไหน
ถ้างานไม่เอาปูนนี่ไปปาดเลย เนี่ยปูนเนี่ย ปูนผงอ่ะ
มันเป็นสูตรของเขาเนาะ1688เนาะ
ปูนขี้หนู แห้งเร็วไหมลุง
ไอ้นี่ได้เรื่องอยู่ครับ
ว่า
ครับมันแห้งเร็วกว่าปูนไอ้กาวที่เขาเฮ็ดแต่ก่อนนะครับ
อืม
แต่เราเขาสิบ่ไหลนะครับ ไอ้ทุกก้อนนี่เว้ยมันปราบเสี้ยนกันเด้นั่น เออ ทำไมมึงบ่ได้ปานนั้นนี่
แห้งแล้วนะตานะ
เพราะว่า
แห้งเลย
เพราะนั้นมันพอเคาะแผ่นนี่ปุ๊บมันก็ไหลไปเคาะไปปุ๊บมันก็ไหล
ดังปอกปอก แห้งครับบ่ดังเลย
กระเบื้องนะ
ครับ
เบื้องมัน ตัวนั้นกระเบื้องไอ้ปูเที่ยวเลยเนี่ย ใจเย็นมาได้ก็ยังไปอยู่ ยังหนีอยู่ คนบ่แม่น
ชูกินกล้วยบ่
บอตา ผมไม่ชอบกินของหวานครับ
นี่
โอ้โน่นกรรมกรนั่นแหละกินดี
ผมไปกินผม แม่บอกกินอยู่ผมบ่ทันไปกินอยู่ผม กำลังกำมักกำเมนอยู่กันเรา
เดี๋ยวผมจะไปลงสีจริงนะครับสีเขียว
นี่เขาเรียกปูขี้หนู
ปูนขี้หนู
ครับ เรียกปูนขี้หนู
ปาดง่ายเนาะ <laughs> ปาดง่ายเนาะแม่ง
มัน
ต้องพรมน้ำไหม
พุ่มครับ
วะ
ไอ้ที่มันแทบพุ่มมาเลยเพราะมันซึมดิมันอยู่ในกระเบื้องเลย
อืม อืม
มันบ่แม่นแต่พื้นมันกระเบื้องมันนั่นเขาก็พุ่มถ้ามันแห้งเกินมันแห้งเกินนี่
ครับ
ที่เราครับตัวผมผสมมันแห้งนี่ แค่ปั่นมันกุยๆแผ่นติดนี่ เขาปั่นมันมันติดนี่เลย มันก็คือโอเคของมัน
อืม
ครับคือตัวนี้มันคือ โอเคครับ คือว่าเราผสมเลยโอเค เพิ่มน้ำอีกมันก็สมมติว่าเพิ่มน้ำมันก็สิไหลเพราะแผ่นมันหนักเลยพอเคาะไปปุ๊บมันก็สิไหลไหล มันก็สิบ่ค่อยอยู่
มันสิแม่นซั่นน่ะ
ครับ <laughs>
อันนี้มันผงๆเวลาเอาเคาะมันก็แน่นเลย
ไอ้นี่เขาผสมถือว่าโอเคเลยเขาผสมมาตรฐานเลย
อืมครับ เรานี่ ไม่ธรรมดานะสมปูนขี้หนูก็เป็น กินกล้วยเยอะไงมันก็กล้วยไปหมดแหละเรา
มาเบิ่งเนี่ย ปล่อยว่าไม่ใช่ไหน
หมดไป2 ลูกแล้วบ่เรา2 ลูกแล้วเนาะ
จักว่าแล้วจักลูกสองเนาะ
พอไหมลุง
หนาสูสีครับหนาเพราะว่ามันก็ ตัวนี้มันก็สิลงบางมาเรื่อยเพราะว่าผมสลบไปนิด
อ๋อจะลบไปทางนี้
สลบนิดเดียวครับอันนี้มันถ้าบ่สังเกตดีๆว่าจะบ่เห็นพุ่นน่ะ
ไม่เห็นดอก
เพราะว่าผมสลบนิดเดียวเอง
นี่ไง
จะลบแผ่นนี้
สลบให้มันใส่ไอ้ประตูมัน
สโลปแหละง่ายเวลาล้างกระเบื้องอ่ะง่าย
นี่เลยก็ทำงาน
<laughs> ฉีดน้ำล้างเลย
มันบ่ได้ มาเราเบิดยัง เบิดแล้วสิ
ผมก็จะไป สีเขียวครับลงสีเขียวนี่ ให้ดูครับ นู่นครับ รองพื้นเสร็จแล้ว ก็จะขึ้นไปทาข้างบนนะครับ พักก่อนจะคราว